คลิปเดิมนะครับคลิปเดิมนะคลิปเดิมคลิปเรียงรันเบอร์ที่แล้วนะ คลิปที่61ท่านดูนะฮะท่านดูหัวจิกนะครับคลิปที่61นะท่านดูนะ61คลิปเดิมเรียงรันเบอร์ใหม่นะฮะ ท่านดูหัวจิกครับ นะท่านดูหัวจิกนะท่านดูหัวจิกเนี่ยแหลมนะฮะ นะหัวจิกนะท่านดูหัวจิกนะฮะหัวจิกรอเรือขีดรอเรือท่านดูหัวจิกนะปรากฏอยู่ในสมเด็จ นะปรากฏอยู่ในสมเด็จนะปรากฏอยู่ในสมเด็จข้างหน้าพิมพ์ใหญ่นะฮะผงท่านเป็นแบบนี้นะเหมือนน้ำตาลปี๊บนะท่านดูนะ แล้วจะมีเส้นลางๆนะท่านนะฮะ นะท่านนะเดี๋ยวเราเคลื่อนนะฮะ นะคลิปเนี่ย
เส้นมันมีอยู่เส้นหนึ่งท่านเห็นชัดเลยผมก็เห็นนะ
ท่านดูนะคลิป 110เนี่ยนะ
นี่รอยเหล็กจานยันตารางไขว้ท่านนะท่านมองเกสรท่านจะเห็นเส้นนะวิ่งผ่านเกสรเนี่ยบนเกสรเนี่ยวิ่งอยู่รอบเกสรนั่นเห็นไหม
เนี่ยเกสรท่าน นะนี่เกสรนะ แล้วจะมีเส้นลางๆผ่านท่านดูนะฮะ
เห็นเส้นมันมีอยู่เส้นหนึ่งท่านเห็นชัดเลยผมก็เห็นนะ
นะครับ
นี่รอยเหล็กจานยันตารางไขว้ท่านนะ
เดี๋ยวผมปิดเสียงนะฮะจะได้
ท่านมองเกสร ท่านจะเห็นเส้นนะวิ่ง
ปิดเสียงนะท่านดูนะครับ ท่านดูนะฮะผงเกสรเนี่ยจะสีชมพูท่าน นะครับ สีชมพูท่านแล้วก็จะมีเหล็กจานเนี่ยหัวแหลมๆนะที่ให้ท่านดูเมื่อกี้นะฮะ นะครับ ท่านดูนะฮะ เหล็กจานเนี่ยหัวแหลมๆท่านดูนะฮะ นะครับท่านดูนะฮะ จะมีเนี่ยเหล็กจานท่านดูนะฮะ นะเหล็กจานหัวแหลมเลยนะท่านดูนะเนี่ยเหล็กจานแล้วนี่ผงเกสรท่านดูนะฮะ ผงเกสรมีอย่างเงี้ย ผสมทั้งองค์นะแล้วก็ยังมีผงนะฮะ ผงเป็นทองคำนะฮะ ทองคำ 10x เห็นครับ ผงเป็นทองคำแล้วผงเป็นสีนาค แล้วผงเป็นตะพังเงิน ผสมอยู่ในองค์พระครับ ศีลห้านะครับทำบุญ นะสร้างบุญให้แม่สุมาลีนะพ่อสงวนนี่ ไม่โกหกครับ <coughs> ท่านดูนะฮะท่านดูผงท่านเนี่ย นะท่านดูเส้นนะท่านดูเส้นครับ ผงท่านเนี่ยนวดเป็นปีๆท่าน นะเดี๋ยวจังหวะเนี่ยจะเห็นเส้นฮะจังหวะแสงนะเดี๋ยวผมจะสต็อปให้ดูนะฮะจังหวะแสงนี่ท่านจะเห็นเส้นนะท่านดูนะฮะ นะครับจังหวะก่อนนะฮะท่านดูนะฮะ ท่านดูนะจะมีเส้นนะ เส้นเนี่ยผ่านตรงเกสรเนี่ยนะวิ่งผ่านมาแล้วจริงๆนะฮะเรื่องจริงนะฮะศีลห้าจะมีเส้นเป็นร้อยๆเส้นเลยท่านท่านดูนะฮะผมเริ่มเห็นแล้วนะ ผมเริ่มเห็นแล้ว เคาะตรงนี้ไม่หยุดนะเคาะตรงนี้ไม่หยุด นะครับเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวดูเส้นนะเลื่อนไปละ นะเดี๋ยวเขาวนมาใหม่เดี๋ยวเขาวนมาใหม่เขาอยู่ที่จังหวะแสงนะคลิปนะคลิป110มาท่านดูนะฮะ นะท่านดูนะเดี๋ยวผมเจอเส้นแล้วผมจะ stop ตรงนี้ stop ไม่ทันนะเรียนท่านนะเราศึกษากันเราดูสมเด็จนะดูสมเด็จให้ขาดทะลุเลยนะท่านนะ นะฮะเราช่วยกันสร้างบุญนะเจอแล้วนี่ท่านดูเส้นนะ ท่านดูนะฮะท่านดูเส้นนะฮะท่านดูเส้นนะครับ นั่นแหล่งเกิดแห่งเส้นนะท่านดูเส้นนะวิ่งลงมาท่านดูนะ นะครับเส้นวิ่งลงมาเห็นไหมฮะรอยจุด เส้นวิ่งลงมาท่านดูนะฮะท่านดูนะฮะรอยเหล็กจานนะแล้วเส้นก็ลงมาอีกเส้นหนึ่งตรงนี้เห็นไหมฮะ นั้น150 ปีอะแตะเบาๆอะแล้วเส้นนี้หนักหน่อยท่าน นะเส้นนี้หนักหน่อยนะฮะนี่ตารางขวางนะเส้นขวางนี่ตารางไขว้เส้นนะอย่างเงี้ยยันใช่ไหม เหล็กจานใช่ไหมเหล็กจานใช่ครับใช่ยังไงล่ะใช่อย่างนี้ไงครับนี่ไงเหล็กจานเขาจานแล้วเขาฝ่อท่าน เราตอบได้อะ ใช่ยังไงไม่ใช่ยังไงนะสมเด็จแต่ละองค์นี่นะเราทราบเราเคยสร้างนะ2511เราเคยสร้างนะฮะเราเคยสร้างสมเด็จเราเลี่ยมพลาสติกเองไงคุณลองคิดดูนะ นุ่งขาสั้น2511อายุ10กว่าขวบนะเรียนมัธยม1นะฮะสร้างพระสมเด็จแล้วเลี่ยมพลาสติกเองนะฮะฝึกเลี่ยมเองท่านดูเรารู้ว่าใช่ไหมท่านดูจะใช่เพราะว่าเขาฝ่อท่านเห็นไหม เขาฝ่อเสร็จปุ๊บท่านดูนะฮะตรงนี้เหล็กจานก็เส้นใหญ่ นะเรามาดูเหล็กจานเส้นเล็กนะเนี่ยเขาผ่านนี่ท่านดูนะฮะ บางนะฮะบางนะเขาผ่านนี่นะท่านดูเนี่ยรอยเหล็กจานเนี่ยตัดเข้าไปเนี่ยเหล็กจานตัดมานี่แล้วท่านดูนะฮะเหล็กจานตัดมานี่ละ แล้วเหล็กจานตัดอันนี้อีกละตารางควายท่านดูเนี่ยแล้วตรงนี้หัวจิกท่านดูหัวจิกนะ หัวจิกท่านเนี่ยขึ้นยันครับถ้าท่านจานลงไปเนี่ยท่านจะจานยันตรงนี้ครับพอท่านจานกดตรงพื้นนะฮะหัวจิกลงไปปุ๊บท่านก็ตวัดยันแล้วท่านดูเนี่ยท่านตวัดยันนะแต่เรามองไม่เห็นหรอกเพราะว่า150 ปีท่านแล้วลายมือท่านดูนะฮะ ท่านดูหัวจิกขึ้นยันเนี่ยท่านดูนะฮะท่านดูนะเดี๋ยวโยกไปดูหัวจิกขึ้นยันท่านเห็นไหม ท่านดูหัวจิกขึ้นยันครับท่านดูนะฮะ ท่านดูหัวจิกขึ้นยันเห็นไหม นะอันนี้ด้านหลังนะเนี่ยหัวจิกขึ้นยันพอขึ้นเสร็จปุ๊บท่านก็ลากเบาๆนะแต่อันเนี้ย นะฟ้าลิขิตมั้งพรหมลิขิตนะให้เราว่าต้องเจอท่านแล้วเราดีใจครับเราได้มา บุญลูกหลานได้ทราบว่าเนี่ยสมเด็จเขามียันอย่างนี้นะนี่เจาะจงให้เป็นนะนี่เจาะจงให้เป็นแบบแท้นะแล้วท่านดูมวลสารนี่ครับ ผงเกสรผงอะไรนะสารพัดผงครับ นะ108 ชนิดเนี่ยบดกรองเป็นปีๆนะฮะท่านดูเนี่ยแล้วเวลาเขา150 ปีเขาแยกเขาห่างกันนะท่านดูนะท่านดูนะเขาเหมือนผิวเหี่ยวๆนะท่านนะไม่ฮะเป็นเม็ดผงนะผสมเยอะๆไม่ได้ผิวเหี่ยวๆท่านเห็นหัวจิกแล้วนะท่านมาดูหัวจิกอันนี้นะครับท่านนะฮะท่านดูหัวจิกนะครับ นะฮะท่านดูหัวจิกครับ เนี่ยเราเพิ่งพบวันเนี้ยเราก็มาศึกษากันเห็นไหมหัวจิกหัวจิกขึ้นยันไงครับยันว่ากะตรงนี้นะฮะพอสำเภาแล้วก็มีคล้ายๆเลข8เลขอะไรบนศีรษะพอสำเภานะยันกะนะเดี๋ยวดูได้อยู่ไหนเนี่ยท่านเนี่ยยันกะอยู่นี่ท่านนะยันกะอยู่นี่ท่าน นะครับยันกะนะท่านนะเนี่ยยันกะอยู่นี่ท่าน เนี่ยยันกะนะท่านดูนะ นะครับนะฮะยันกะเนี่ยตรงเนี้ย นะนี่เห็นไหม พอสำเภาท่านพอสำเภาแล้วก็จะมีคล้ายๆไม้โทอยู่บนศีรษะนะยันกะท่านดูนะฮะจะอยู่ตรงหน้าอกครับแล้วท่านก็ ท่านดูหัวจิกนะฮะและยันวินี่รอเรือท่านเห็นไหมวิชัยดีเลยครับผมวิชัยนะรอเรือท่านวินะ คาโตโลกะวิเขาวิทูลผมวิชัยนะฮะเนี่ยวิทูลนะข้างล่างสระอูวิรอเรือนะท่านจำรอเรือไว้ยันวินะวิชัยนะผู้บรรยายสร้างบุญให้พ่อแม่นะสร้างบุญให้ผู้มีพระคุณเห็นไหมโตจะคล้ายๆเต็มนะสระเอหัวจิกหนึ่งตอเต่าสองหัวจิกวอแหวนติดตอเต่าปลายรอเรือ โตครับยันโตครับแล้วนี่เห็นไหมนะครับยันกะนะท่านดูยันกะหัวจิกนะตรงหน้าอกท่านเนี่ยยันกะตรงนี้ท่านนะยันกะเนี่ยฮะตรงหน้าอกนะยันกะ นะยันกะตรงหน้าอกท่านดูเนี่ยก็เหมือนเขียนอะระหังท่านดูนะฮะ นะครับ นะฮะเราเรียนท่านนะฮะเพราะว่า150 ปีเนี่ยมีแม่สุมาลีเนี่ยท่านแม่สุมาลีเนี่ยเป็นคลิปนะ ของอันคือ จะบอกยังไงอ่ะครั้งแรกนะครั้งแรกนะไม่มีใครเปิดเผยไม่มีใครทราบมาก่อน นะครับนะเรื่องนี้นะเรื่องจริงครับเราต้องพิสูจน์กันเยอะๆหลายๆองค์เรื่องจริงคือเรื่องจริงท่านนะรอยเหล็กจานนะท่านเห็นก็รอยเหล็กจานนะท่านดูนะรอยเหล็กจานนะท่านเห็นไหมนะท่านเห็นนะรอยเหล็กจานเนี่ยท่านดูนะ นะครับครับท่านนะท่านดูรอยเหล็กจานนะเห็นไหมรอยเหล็กจานในคำว่า หัวสามเหลี่ยมออกมาหัวจิกนะท่านดูนะหัวจิกนะเราพอนะนี่หัวจิกนะจะคว้าอะไรจิ้มให้ท่านดูนะ นะครับหัวจิกนะ ไม่ฟันนะไม่ฟันนะ เอาอย่างนี้ก็ได้นะบางทีดีกับนิ้วนะท่านดูได้หัวจิกนะเดี๋ยวเราพอนะหัวจิกแล้วเงี้ยผงเกสรนะท่านนะผงเกสรนะ เนี่ยคลิปเนี่ยคลิปเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยว110นะคลิปใหม่ฮะ110นะฮะ อันนี้คลิปใหม่นะรันใหม่110เยอะๆบางทีลบทิ้งนะครั้งก่อนลบไปหมดเลยครับลบแล้วเพิ่งจะมาเริ่มใหม่นะท่านดูฮะท่านเห็นไหมชมพูนะท่านดูนะ110นะชมพูนะย่อยของ107นะฮะ ใน110นี่ย่อยนะฮะย่อยท่านย่อยท่านดูนะย่อยนะฮะย่อย107ยาวนะฮะ ท่านดูนะครับ นะเราแท้ยังไงท่านนะ ท่านดูนะผงท่านเป็นแบบนี้ท่านดู สมเด็จยันจีนก็ผงแบบเนี้ย หายากนะผงเหมือนน้ำตาลปี๊บเหมือนไม้สักนะไม้สักทองอะไรเงี้ยนะ แล้วแต่เราจะเรียกท่านดูนะเขาลื่นเขาหนึกนุ่มมาท่านดูนะถ้าท่านดูในเม็ดผงตรงแขนแล้วรอยเหล็กจานใช่อย่างนี้นะ ใช่อย่างนี้ท่านดูนะท่านไปดูนะฮะคลิปเนี่ยท่านดูนะ เนี่ย110นะ110ย่อย107นะท่านดูแล้วอันนี้เป็นคลิปรันเบอร์ครั้งก่อนเลยนะเขา200ว่าผมก็รันใหม่เลยนะพอ61ปุ๊บขึ้น200ผมก็รัน1ใหม่1ใหม่ก็มานี่นะมาร้อยกับคลิปแล้วท่านศึกษาตั้งแต่สังเกต1นะคลิป1คลิป2คลิป3 200ทีก็ตัดทีนะเพราะว่าเยอะนะบางที แล้วไม่อยากจำตัวเลขท่านเห็นยันแล้วนะลายมือสมเด็จโตเนี่ย จะไปดูที่ไหนครับหนังสือพิมพ์สยามอีสานนี่เปิดเผยนะเปิดเผยมานานแล้วครับมานานแล้ว